คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ ข้อความในหัวใจที่เขามีให้กับเรา แต่ไม่เคยบอกให้เรารู้เป็นอย่างไรบ้างอะมาดู เขาบอกว่า จริงๆอะอยู่กับคุณละชีวิตแบบสนุกสนุกอะ อยู่กับคุณแล้วแบบลันลาปาจิงโกะนะคะแบบเหมือนไม่เคยอยู่กับใครแล้วแบบเพลิดเพลินขนาดนี้มาก่อนเลยแต่อาจจะไม่ได้บอกนะบางคนนะคุณอาจจะดูเขาไม่เอาเลยอยู่กับฉันเนี่ยโอเคป่ะเนี่ยมีความสุขหรือเปล่าเนี่ยแต่ก็บอกมีความสุขมากอโลฮะ นะคะ ข้อความในหัวใจ ที่เขามีให้กับเราแต่ไม่เคยบอกให้เราได้รับรู้ I'm sorry for hurting you บางคนรับประทานอีโก้เป็น breakfast lunch dinner นะคะ ถ้าจะเอ่ยขอโทษทีอ่ะอาจจะปากหนักนิดนึงเนาะ แต่ว่าแค่อยากจะบอกว่าขอโทษนะ <laughs> sorry ถ้าทำให้คุณเสียใจนะคะ ข้อความในหัวใจที่เขามีให้กับเราแต่ไม่เคยบอกให้เรารู้ เขาอาจจะเป็นคนที่ กลัวเหมือนกันนะความสัมพันธ์นะคะ บางทีอ่ะ เขาอยากจะบอกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งเข้ามาใกล้ฉันตอนนี้เลยจะได้ไหม ขอฉันใช้เวลาคิดก่อนขอฉันทบทวนก่อนขอฉันใช้พื้นที่กับตัวเองก่อนนะคะคือคือเขาไม่ได้ ไม่ถึงขั้นอึดอัด แต่ว่าบางทีเขาอยากจะอยู่กับตัวเองอะค่ะแต่บางทีอะเขาก็ไม่กล้าที่จะบอกคุณหนึ่งเขาอาจจะกลัวคุณรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ยหรือกลัวคุณเสียใจอะแต่บางทีอะ บางทีแบบว่าเขาก็ต้องการเวลาส่วนตัวเหมือนกันเออ ข้อความในหัวใจที่เขามีให้กับเรา นะคะแต่ไม่เคยให้รู้ อืม I cut some people away especially those who hurt you คือถ้าบางคนบางกรณีนะถ้าคุณแบบ อาจจะมีใครในกลุ่มของเขาอะค่ะที่ เป็น ปัญหาในความสัมพันธ์หรืออุปสรรคในความสัมพันธ์หรือเป็นคนที่คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกโอเคถ้าเขาจะคบหาด้วยอะไรเงี้ย นะคะคนรอบข้างเขาบอกว่าเขาพยายามหลีกเลี่ยงคนเหล่านี้นะคะโดยเฉพาะยิ่ง คนที่คุณรู้สึกว่าไม่ค่อยดีต่อใจแต่เขาไม่ได้บอก ให้คุณรู้หรอกบางทีอาจจะแบบว่าทำเงียบๆเพื่อจะแบบว่า ถนอมน้ำใจ อีกฝ่ายด้วยซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นความสัมพันธ์นะอาจจะเป็นแบบ เพื่อนของเขาที่คุณรู้สึกว่าไม่โอเคหรืออะไรเงี้ยนะคะเออเขาอาจจะแบบว่าพยายามเซต พยายามแบบห่างๆจากคนเหล่านั้นอยู่นะคะ ข้อความในหัวใจที่เขามีให้กับเราแต่ก็ไม่เคยให้เราได้รับรู้ จริงๆอ่ะ เขาอะ รู้สึกคือ ไม่รู้ว่าเรื่องของเขาอะค่ะ มีอิทธิพลต่อต่อคุณ มากๆไหมเช่นแบบว่าจะทุกข์จะสุขคุณก็คิดเรื่องของเขาตลอด โดยเฉพาะยิ่งเวลาที่คุณทุกข์แล้วคุณอาจจะแบบ รู้สึกสะเทือนใจเสียใจอาจจะร้องร้องห่มร้องไห้แล้ว มันทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นตัวดูดพลังชีวิตของคุณน่ะ ทำให้คุณไม่มีความสุขอะค่ะเออซึ่งซึ่งเขาไม่ไม่ชอบเลยนะมันทำให้เขารู้สึกแย่ กับตัวเองอืม อีกนัยหนึ่ง อย่างที่บอกเมื่อกี้เขาเหมือนจะมีบางอย่างที่เขาอาจจะแบบว่าบางทีเขาอาจจะขอพื้นที่ส่วนตัวเช่นขอเวลาส่วนตัวขอใช้สเปซส่วนตัวคืออย่าเพิ่งเอาทุกข์และสุขทั้งหมดของคุณที่มีมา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 ผลักไว้ที่เขาได้ไหมเพราะว่าการที่ บางคนน่ะต้องมานั่งแบกรับทุกข์สุขของอีกฝ่ายมันมันเหนื่อยนะจริงๆมันจะต้องแบบว่าต่างคนมีชีวิตของตัวเองได้ขับเคลื่อนตัวเองด้วยตัวเองได้นะคะเออ take care fulfill แล้วมาเจอกันที่ตรงกลาง แล้วก็แบ่งปันความสุขร่วมกันอย่างเงี้ยอืม คือต้องฟังอย่าเข้าใจผิดนะเพราะว่าจริงๆความสัมพันธ์มันจะต้องแบบ win-win situation ไงทั้งสองฝ่ายเท่าเทียมกันไม่ใช่แบบว่า เรียกร้องจากอีกฝ่ายหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งก็จะแบบให้ จะต้องให้อีกแค่ไหนอะไรเงี้ยหรือแบบบางทีก็แบบเหนื่อยเกินที่รู้สึกแบบถูกผลักความภาระของการแบกรับทุกสุข คุณจะเขาเขา เขาเรียกอะไรนะคุณให้คุณค่าแบบว่าในการมีความสุข ความทุกข์ของคุณอยู่ที่เขาหมดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ไงบางทีเขาก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น นะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะบางอย่างเนี่ยเขาอาจจะต้อง มีสิ่งที่เขาต้องทำก่อน บางทีจนบางทีคุณรู้สึกว่า เหมือนเขาทำสิ่งเหล่านั้นเนี่ย จนไม่สนใจเขาเลยเขาบอกว่า จำเป็นต้อง ซึ่งคุณไม่รู้หรอกว่าเขาฝืนใจขนาดไหนเช่น อาจจะเป็น สังคมที่เขาจำเป็นต้องอยู่ นะคะ หรือ ภาระที่เขาจำเป็นต้องทำหรือ แม้กระทั่ง คนที่เขาจำเป็นต้องยังดิวด้วยที่เขาจำเป็นต้องอยู่เนี่ย นะคะเออ ซึ่งมันจำเป็นต้องอยู่ บางทีอ่ะเขาก็ไม่ได้อยากจะอยู่นะนะคะอ่านแยกได้หลายกรณีเหมือนกันเนาะ แล้วมีอะไรอีก ข้อความในหัวใจที่เขามีให้กับคุณแต่เขาไม่เคยคุณได้รับรู้จะคุณหรือเราก็ได้คุณนั่นแหละ <laughs> อะไรก็ได้ missing is painful คิดถึงคิดถึงใจจะขาดคิดถึงมากมากมากนะคะ อ่า จริงๆ เขาพยายามข่มใจนะ ปฏิเสธความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณมาเนิ่นนานค่ะ I deny my feelings for you for a long time but it didn't work. เขาว่าปฏิเสธความรู้สึกที่มีให้คุณเนิ่นนาน แต่มันไม่ work เลยนะคะบางทีก็เหมือนแบกรับความกดดันทางอารมณ์ไม่ค่อยจะไหวแล้วด้วยเนาะนะจ๊ะดูดวงส่วนตัวแตะได้ที่ใต้รูปโปรไฟล์นะคะ ไม่ได้ตอบคำถามความสัมพันธ์นะคะ หรือดวงในคอมเมนต์ใดๆนะบางทีเห็น ดูให้หน่อยค่ะ มัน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 ดูดวงส่วนตัวมันก็จะต้องมี มันก็จะเป็นเรื่องราวส่วนตัวของคุณไม่ตอบในนี้นะจ๊ะ อันนี้ขอแจ้งไว้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมาก บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า